โอธาราริน จากแดนดินทินอาถรรพ์แดนสวรรค์หิมาริยาเธอมาจากฟ้าหิมาลัย ใครผู้ชายให้มา ใครผู้พาเธอมาเดินดิน หรือองค์เทวาสร้างเธอมาธาราริน ดินน้ำลมไฟใช้บนปราเมื่อยาดินเกิดเป็นธาราวารินจากแดนดินหิมาเรีย รับใจเทวาสาบันตนเป็นคนฟ้าดิน มอบกายถวายใจไร้ซึ่งมนทิน พาท่านเดินดินเหมือนคนธรรมดา มายามาอารักขาพื้นดิน มาเลีย กฎเกณฑ์นำพาฟ้าให้มาเดินดิน ฟ้าปัตตภีธรณีนำทาง ฟ้าปัตตภีมีความมีเป็นอย่าง ธาราเป็นทางฟ้าผู้สร้าง ให้ความดีเป็นอย่างผู้นำทางธารา ธาราเป็นทางฟ้าผู้สร้าง ให้ความดีเป็นอย่างที่คิดทางชะตา กำหนดการเวลา มิติดวงดาวเจ้าแห่งธาราปรากฏการนานาจะเปิดมนตาไม่ยาดิน ใครไม่รู้ไม่ เห็นใครไม่เป็นเหมือนเราใครเขาจะมาเข้าใจ ในโลกโลกายังมีเทวาท่องเที่ยวมากมาย ทำดีไม่หนีไปไหนทำชั่วมาลายแพ้ไฟใจตน คนดีแสนดีบารมีคุ้มตน คนเลวแสนเลวเดินลงเหวไม่พ้น จองจำประนามชะตามายาผู้คน ถูกสาปด้วยมนต์ลงกลเทวา มหายามาอารักขาพื้นดิน มาริยา กฎเกณฑ์นำพาฟ้าให้มาเดินดิน โอธาราริน จากแดนดินทิ้งสวรรค์แดนอาถรรพ์แห่งมนตราเป็นคนแห่งฟ้าหิมาลัย อิทธาริเทวาฟ้าดินน้ำลมไฟเป็นผู้ใช้ให้เธอมา ไม่มีมนต์ใดที่อยู่เหนือมนต์มายาอิทธิฤทธิ์กสิณทั้งห้าเป็นผู้มายาเจ้าธาราริน มหายามาอารักขาพื้นดิน มาริยา กฎเกณฑ์นำพาฟ้าให้มาเดินดิน ฟ้ามายาดิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาแปลกฮะ
วันนี้มาแปลก
วันนี้เพลงมาก่อน
อ่าเพลงมา
ก่อนจะพบตัวแล้วเป็นเพลงรายการด้วยเป็นเพลงตัวตนของอาจารย์
พบกับพวกเราเจ็ดโลกปาฏิหาริย์
ครับผม
ครับผม
รายการสดทุกวัน
ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์
หนึ่งทุ่มตรง
หนึ่งทุ่มตรง
กับผมอาจารย์ธาดา
ถึงสองทุ่ม ผมตุ๋ยดอกกระโดนครับ
ผมอเล็กยิปซีครับเจ้าตำรับยิปซี
วันนี้เราเปิดเพลงอะไรก่อนเพลงแรก
วันนี้เปิดเพลงทาลาลิน
ธาราลิน
ฮา
แนะนำตัวอาจารย์ธาราลิน
ทาลาลินตัวจริงเสียงจริง
ครั้งที่แล้วผมไม่สบายนี่ยังเสียง
ครับผม
อ๋อ
ครับผมวันนี้มา
เสียงมันก็หายดี
เสียงเริ่มมาหน่อยละ
มาแน่ เดี๋ยวเราจะได้รู้ความเป็นมา
ครับผม ครับผม
นะของอาจารย์ธาราลินแน่นอน
บางท่านถ้าตั้งใจฟังรายการ
ครับผม
ครับ
ฟังเพลงเมื่อกี้ก็จะรู้
คนไหนฟังเพลงอุ้ยเมื่อกี้บอกเพลงอย่าบอกสิ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหจะแจกเสื้อ
ทำไมล่ะ
<laughs>
คุณ
เดี๋ยว
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
เดี๋ยวก็ลืม
อ่า
ช่วงท้ายช่วงท้ายเขาก็ลืม
ช่วงท้าย ครับผมเดี๋ยวแจกเสื้อให้
ครับผม
แจกเสื้อ
ครับผม
ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
อ่าทายซิว่าเพลงที่เปิดไปเพลงแรกนั้นชื่อเพลงอะไร
อ่า
แต่ต้องเป็น
อ่ะ
ตอนใกล้จบถึงโทรเข้ามา
ต้องอ่าครับผม
ครับผม
นะครับ
ต้องใกล้จบนะครับแล้วเดี๋ยวรันนัมเบอร์ให้
ครับแล้ววันนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเราจะได้พบกับตัวจริงเสียงจริงของท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ่า
หลังจากช่วงนี้เราก็อาจจะซุ่มเสียงไม่ค่อยดีเพราะไป สถานที่กันมาไปเยี่ยมเยียน
ไป ไปหลายที่
หลายที่ฮะ
ครับ
แล้วฝน
ไป
ผม
ฟ้าอากาศก็ไม่ค่อยจะดีด้วยท่าน
ทำบุญ ครับผม
แล้วต้องติดตามรายการเจ็ดปาฏิหาริย์เราจะพาเจาะลึก ดินแดนมหัศจรรย์
ครับผม
นะแล้วก็
ดินแดนแห่งธรรมะ
ดินแดนธรรมะ
ครับผม
และผู้เก่งใน รอบรู้เกี่ยวกับจักรวาล
เราจะไปหลายๆที่ที่บางท่านอาจไม่เคยไปก็ได้ฮะ
เราจะไป
ครับ
ฮะ
ครับผมบางครั้งบางที่ที่เราไปเนี่ยเราก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ครับผม
ครับผมและวันนี้ไม่อยากไม่อยากให้เสียเวลาฮะ
ทำไมจ๊ะ
ทำไมครับ
เราจะแนะนำให้พบกับเจ้าของรายการครับพบกับท่านอาจารย์ธาราดินกันเลยดีกว่าครับ
ครับผมนี่ครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ
แหม นี่ตัวจริงเสียงจริง
อาจารย์
ครับผม
อาจารย์ครับ มาจากเยอรมันแล้วตอนนี้ร่างกายพอปรับได้แล้วนะ
เรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
เอ่อมีเมื่อครั้งที่แล้วเขาบอกว่าอาจารย์ชื่อธาราลินเนี่ยใครเป็นคนตั้งให้เนี่ย
อยากถามที่มาของ
ทาราลินแปลว่า
อยากทราบที่มา
ชื่อนี้
อะไรเออ
ของชื่อ หาอาจารย์
ทา ทาราแปลว่า ทารา
อะไร ธารา
แม่น้ำเหรอ
แม่น้ำหรือเปล่าหรือมันยังไงเนี่ยชื่อ
อืมมาจากไหนครับ
แดนหิมาลัยอะไรเนี่ย
ชื่อนี้
แดนดินหิมาลยา
อ่าชื่อนี้
มันก้องอยู่ในหัวมาตั้งแต่อ่า
ยังไงอาจารย์ มันกล้องยังไง พูดเลย อาจารย์พูด
ใครเป็นคนใครเป็นคนตั้งให้ครับ
ใครเป็นคนตั้งให้
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์อ๋อ
อ๋อ
อืม
ชื่อเนี่ยนะครูบาอาจารย์ตั้งให้
จ้ะ
ไม่ได้ไปหาอาจารย์ที่ไหนตั้งชื่อเป็นมงคลหรืออะไรอย่างนี้หรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
มาจากสายยานลงมาหรืออย่างเงี้ยอาจารย์
หรือยังไง
กล้องเข้ามาในหู
อยู่ในหัวอยู่ในหู
อยู่ในหัว
อยู่ในปัญญา อยู่ในประสาทมาถึงเจ็ดวัน
บอก
เจ็ดวัน
ใช่
คุณต้องทำงานนี้แล้วก็ต้องใช้
โอ้
ใช่ใช่
ชื่อนี้เลย อ๋อครับ
อ๋อทำงานเกี่ยวกับพริกแพงอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ช่วยมนุษย์ช่วยโลกอาจารย์แล้วอาจารย์เป็นที่เขาบอกนะ ที่ที่เราเคยสัมภาษณ์กันตอนนู้นเนี่ยนะเขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยมีเกี่ยวกับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเนี่ย
ใช่โดยเฉพาะเรื่องภัยพิบัติที่อาจารย์ตุ๋ยบอกว่า
เออ ที่คุณตุ๋ย
น้ำท่วมก่อน
อ่า
อ๋อนั่นน่ะอันนี้ผม
ใช่ไหม
ทำไม
สัมผัสมาแล้วครับผม
อาจารย์รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเรื่องการรู้ล่วงหน้า
เออ
มี
รู้
ตั้งแต่
สัมผัสเนี่ย
สัมผัสอย่างพวกนี้
เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอาจารย์
เอ่อเรื่องพวกนี้รู้มา ตั้งแต่ นานพอสมควรแล้วแหละ
เหรอฮะ
จ้ะ
อืม
นานแล้ว
มีเซนส์ทางนี้มา
ตั้งแต่เด็กๆเลยครับกี่ขวบ
สัมผัสได้
หรือว่าตอนโต
รู้ว่าจะมีปัญหา รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสังคม รู้ว่าจะเกิด วันไหนเวลาไหนอะไรทำนองนี้มันก็ใกล้มาเรื่อยๆแล้วก็มีความรู้สึก ยิ่งอยู่ ยิ่งใกล้มา ยิ่งรู้ยิ่งคิด แล้วก็ อะไรอะไรต่างๆมันก็เกิดขึ้น
อยากจะช่วยเอ่ออ๋อ
อยากจะช่วย ในด้านที่อยากจะช่วย
ทั้งประเทศไทยและทั่วโลก
ใช่
เหรอฮะ
การอธิษฐานจิตของเราก็มีแต่ต้องการจะช่วยเหลือมนุษย์โลก
เออ
ต้องการจะช่วยเหลือสังคมอธิษฐานมาตั้งแต่เด็ก
เหรอครับ
จำความได้ตั้งแต่แปดขวบ
ว่าจะช่วยมนุษย์โลก
ใช่ใช่ขอวิงวอนเทพเจ้าหรือว่าขอวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วจักรวาลโลกจะเป็นศาสนาไหนหรือว่าศาสดาไหนก็แล้วแต่
ฮะอ๋อ
เราจะ อธิษฐานแบบนี้มาตลอดทุกครั้งที่เราเข้าสมาธิหรือว่าสวดมนต์ภาวนา
แล้วทุกอย่างที่อาจารย์เคยบอกมานั้นเป็นจริงหมดเลยใช่ไหมฮะบอกน้ำจะท่วมเลย
อันนี้ที่
อ่าแผ่นดินจะไหว
เออ
อะไรเงี้ยนะฮะโอ้อาจารย์สัมผัสได้มาแบบนี้จริงๆแล้วอาจารย์ตั้งแปดขวบมาแล้วแล้วจนกระทั่งทุกวันนี้เลื่อมใสศรัทธาสิ่งนี้เกี่ยวกับเทพเจ้าเกี่ยวกับเทวดาเกี่ยวกับสิ่งที่อาจารย์ติดต่อได้จริงไหมครับอาจารย์
ถูกต้อง
แล้วอาจารย์ยังนี่เขายังอาจารย์นี่ยังเกี่ยวกับรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะ
รักษาด้วยอะไรอาจารย์เออรักษายังไงอาจารย์
เอ อ
มีวิชา
ด้วยวิชาวิชา
อ๋อด้วย
ด้วยอะไรเอ่ย
ด้วยวิชาสัจธรรม
แล้วอะไร สัจธรรม
สัจธรรม
ใช่
อ๋อ
ยังไงอาจารย์
สัจธรรมถ้าพวกคุณมีสัตว์มีศีล
อ่า
นะ คุณต้องการอะไรเราก็รักษาได้หมด
เหรอฮะ
หรือคุณจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่เราจะรักษาได้หมดแต่ทุกคนจะต้องมีสัจธรรมนะถ้าไม่มีสัจธรรมคือเรา
นะโรคโรคอะไรบ้าง สัจสัจธรรมคืออะไร
สัจธรรมคือความจริงใช่ไหมอาจารย์
สัตย์ศีล มีสัตว์มีศีล
มีสัตว์มีศีลอ๋อ
มี
อืม
ถ้าไม่มีสัตว์ก็ไม่มีศีลถ้าไม่มีศีล
ใช่
แต่ว่ามารักษากับอาจารย์จะต้องแบบรับคำมั่นสัญญาว่าจะทำนั่นทำนี่หรือเปล่า
ก็ไม่มีธรรม เป็นคนดีให้ ให้แก่สังคม
ให้แก่สังคมให้แก่มนุษย์โลก
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ขอช่วยเพื่อนบ้าน
ถูกต้อง
อ๋อแล้วอย่างผมเนี่ยภรรยาผมเป็นไมเกรน
ไม่เกรง
คิดถึงผมทุกวันทุกวัน
อือฮึอือฮึ
นี่ไมเกรนมาแล้วมาเรา
คิดถึงจนปวดหัวเลยเหรอแปลว่าที่ไม่เคยกลับบ้านหรอ
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นคือก็เป็นไมเกรนเขาเอ่อสะสะสมมาคุณตุ๋ย
อ๋อเหรอ
อ่าฮะ
นี่คุณตุ๋ยรู้
อ่าคนคนที่ใช้สมองเยอะจะเป็น
ใช่ไหม สมองเยอะ
อือฮึอือฮึ
จะรักษาได้ไหมอาจารย์
ได้
เหรอฮะ
ง่ายมากเลย
เกณฑ์
รักษาไมเกรน
ใช้เกณฑ์ก็ได้
ไมเกรนได้
ง่ายง่ายมาก
เหรอฮะ
ครั้งเดียวก็หายแล้ว
ใช้อะไรฮะพลัง
ใช้ยา
ใช้
ยา
ยากี่เม็ดอาจารย์
ไม่ไม่มียาไม่มียา
อ้าวยังไงครับอาจารย์
วิชาสัจธรรมกับการกดจุด
กดจุดโอ้โห
ของเราใช่
อาจารย์ไปร่ำเรียนมาจากไหนเออ
เอ
แล้วได้ข่าวตอนที่อยู่เยอรมันมีชาวต่างประเทศมารักษานะ
อ
เยอะมากเลย
เยอะมาก
เลยฮะลูกศิษย์ฮะ
ใช่
ลูกศิษย์ทั้งนั้นเลย
ทั้งลูกศิษย์และทั้งไม่ใช่ลูกศิษย์
โอ้
เหรอฮะ
แล้ววิชานี้อาจารย์ไปร่ำเรียนจากไหน
ใช่
เออ
จะ
มันเป็นมาเอง
มันเป็นมาเอง
ตั้งแต่เด็กแล้วมันเป็นมาเรื่อยๆมัน
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ว่างั้นเถอะโอ้โหเก่งจังเลยอาจารย์
ใช่ใช่ ถ้าคนเราถ้ามีมีความตั้งมุ่งมั่นจะทำในสิ่งที่จะช่วยเหลือสังคมหรือว่ามีเมตตาธรรมกับมนุษย์โลกคนอื่นแล้วว่าตั้งใจจริงมีอุดมการณ์ที่แน่แน่วแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ
อาจารย์จะมาช่วยคนในประเทศไทยได้ไหมเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วอาจารย์ก็อยู่แต่เยอรมัน อาจารย์
เราช่วยได้ทุกที่นั่นแหละ
ด้วยจุดอ๋อช่วยได้ที่
ใช่เพราะว่าทุกคนเนี่ยที่เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ คือญาติพี่น้องเราหมดทุกคน
โอ้โห
เราต้องการช่วยเหลือทุกคน
สัจธรรมนี่เรียก
ครับ
ใช่ไหม
สัจธรรม นะ อย่างมะเร็งแหละมะเร็งมะเร็ง
มะเร็ง
มะเร็ง คนเป็นมะเร็ง
อะไรก็ช่างอะไรก็ช่างเราเราทำได้หมด
ทุกอย่าง
ปวดหัว
เราทำได้ทุกอย่าง
นะฮะ
ทุกอย่าง
แต่ขออย่างเดียวให้คุณมีสัจธรรมแค่นั้นแหละถ้า
รักษาโรค
ก็คือ
อ๋อ
คุณไม่มีคือเราไม่ช่วยเลยเราทำไม่ได้
ต้องต้อง
นะเราทำไม่ได้
อาจารย์แล้วแพงไหมครับรักษา
ค่ารักษาค่าครูหรือค่า
เรา เราไม่เราไม่
อะไรอาจารย์
เรื่องเงินเรื่องทองเราไม่เอา
อ้าว
เงา
อ้าวแล้วเอาไปไหนอ่ะ
อาจารย์เอาอะไรที่เอาตังค์ที่ไหนเอาอะไรกินอาจารย์โอ้
เออ เออรักษาคนนี่มันใช้พลังจิตด้วยแล้วเราต้องใช้ด้วยใช่ไหมคุณตุ๋ย
บางคนเขากำหนดเลยนะ
เออ
ต้องเท่านี้นึกที่ยอมรักษา
ใช่บางที่
เออ
บางที่กำหนดเลยนะ
อืม
บางทีสองพันสามพัน
บาง บางสถานพยาบาลด้วย
ครับผม
อืมเจ็บป่วยไปรอบไม่ได้ยังไม่รับเลย
ถ้าเราทำอยู่ที่ประเทศเยอรมันหรือฝรั่งเศสเนี่ยเราจะเรียกอยู่เพราะว่าที่โน่นเราจะต้องมีการเสียภาษี
อ่า อ๋อ
นะทำถูกต้องแล้วต้องมีรายการเขียนลง แต่เราก็มีสองรายการนะบาง สำหรับคนจนเราจะไม่เอาเลยเราจะทำเพื่อเป็นธรรมทานให้แก่สังคมที่แบบว่าเจ็บป่วยหรือว่ายากจนหรือไม่มีเงินมีทองที่จะรักษาได้เราจะทำเป็นธรรมทานให้เฉพาะวันพฤหัสเราจะทำ
ไม่เอาเลย เหรอฮะ
แล้วก็วันธรรมดาเนี่ยเราก็จะเก็บเป็นปกติ
ครู
ที่ที่ประเทศเยอรมันนะแต่ที่เมืองไทยเรายังไม่เคยได้ทำให้ใครเลย
อืม เหรอฮะ โอ้โหที่เมืองไทยนี่
ไม่ได้เคยได้ทำ อย่าง
ได้เลยเนี่ยอาจารย์ เอ่อเดี๋ยวเราจะบอก number ใช่ไหมคุณตุ๋ยบอก number แล้วเดี๋ยวติด
สถานที่
สถานที่
เออโทร
เบอร์โทร
บอกเลยได้ไหม
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนี้ขอโทษนะ
จ้ะ
มะเร็งเนี่ยเอาขั้นแรกใช่ไหมที่จะต้องไปหรือว่า ขั้นหลายๆ
มะเร็งขั้นแรกนี่ก็
เอาขั้นแรกดีกว่านะ
อะไรเงี้ยมีสามระยะระยะหนึ่งยังโอเคเริ่ม
อ่า
ถ้ามันถ้ามันกินไป
รู้เป็น
อ่า
ยาวแล้วเราก็
ระยะสามเนี่ยกิน
เราต้องนั่งดูก่อนดูก่อนว่า
ต้องดู
ดูก่อนว่ามันวิบากเขาเป็นยังไงแล้วเวรกรรม้เขาเป็นแบบไหนมะเร็งกินไปถึงไหนแล้ว
โอ อ่า โอ้โห
วิบากกรรมมีแค่ไหนคุณทำอะไรไว้มั่ง
อ๋ออ๋อ
ตัววิบากนั้นเจาะคุณได้แค่ไหนแล้วอ่าฮะ
อ๋อ
เราต้องดูตอนนี้ด้วย
ต้องดูวิบากกรรมต้องเช็คด้วย
อือฮึใช่ อือฮึ
แล้วต้องมาถือสัจธรรมให้ได้ด้วย
อาจารย์
แต่ก่อนเราจะทำเราต้องมีข้อแม้
ว่า
ก็นี่ในตัวสัจธรรมเนี่ยหนึ่งคุณ
อืม
จัดการ
ต้องเป็นคนดีของสังคม
อ่า
สองคุณต้องมีสัจธรรมมีศีลมีสัจ อือฮึ
รักษาโรคภัยไข้เจ็บ
ใช่เป็นคนดี
โดยใช้พลังจักรวาล
ใช่
พลังจักรวาล
พลังนี้จะมาเอง
พลังนี้มาเอง
มาเองมาเอง
แล้วไม่หมดแรงอาจารย์วันหนึ่งได้สักสองคนสามคน
อืมเราทำอยู่ที่โน่นวันหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดคนบางทีก็สิบสองคน
ที่ประเทศเยอรมัน
แล้วข่าวดีจะมามาทำที่เมืองไทยยังอาจารย์
ตามที่เมืองไทย
เราก็อยากจะช่วยนะเราอยากจะช่วย
ช่วยเถอะโอ้
เราก็
แต่
โหผม
อยากจะช่วยแต่ตอนนี้อาจารย์ยังไม่ไม่พร้อมนะเพราะว่า
คนไทยยังไม่
อ้าว
สำนักงานก็เพิ่งจะจะตั้ง
เร็วๆนี้แล้วกัน
อ่า
อาจารย์ช่วยโรคเกาหน่อยเถอะ
จะ
เนี่ยปวดข้อเกาเป็นเกา
เกาอะไรอะ เกานี่คืออะไร
เกาก็คือปวดตามข้อ
ก็คือโรคปวดในข้อ
อ๋อ
ไขข้ออักเสบ
อือฮึ
เนี่ยเดินแล้วปวดอาจารย์
ตกลงอ่ะคำว่าสัจธรรมนี่อาจารย์นับถือพุทธหรือพราหมณ์หรือนับถือศาสนาอะไรกันแน่อาจารย์เออเริ่ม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 เข้าประเด็น
สัจธรรม เออ
อาจารย์นี่นับถือทุกศาสนา
หน่อยแล้ว
นับถือพระเจ้าทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกนี้
ทุกศาสนา
พระเจ้า
จะเป็นศาสนาหรือว่าศาสดาไหนก็แล้วแต่ท่านจะสอนแต่คุณงามความดีเท่านั้น
ไม่แบ่งแยก
ไม่แบ่งแยก
ไม่มีแบ่งแยกอาจารย์จะศรัทธาทุกพระเจ้าที่มีสัจธรรม นะถือสัจธรรมเป็นหลักนะอาจารย์ไม่มีอะไรหรอกไม่ได้เก่งกล้าสามารถมาจากไหนแต่อาจารย์ยึดหลักสัจธรรมเป็นสิ่งนำ ที่จะ สื่อสารขององค์เทพเจ้าทั่วทั้งโลก
จะเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลเป็นกลางโดยธรรมสัจธรรมโดยแท้ของธรรมชาติ
โดยธรรมชาติใช่
อย่างนี้
อ๋อ
ไปด้วยธรรมชาติ
อาจารย์จะไปวัดไหนอ่ะวันอาทิตย์อาจารย์ไปวัดไหนไปวัดไหนที่เขาจะมีรวมอย่างเงี้ย
ที่อาจารย์ ที่อาจารย์เข้ามาในประเทศไทยที่เข้าไปสื่อสารอยู่ก็มีอยู่สองสามที่นะที่อาจารย์เข้าไปตอนนี้
เออ ครับ
แต่เขาเขานับถือคิดแบบอาจารย์หรือเปล่าอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนกัน
อ๋อ
ที่ไหนเอ่ยอยู่แถวไหน
แบบเดียวกัน
อยู่ตรงไหน
ที่แรกก็อยู่ที่สำนักปู่สวรรค์
ปู่
นะ
สำนักปู่
สวรรค์
ที่บางแคนะ
สวรรค์
บางแค
ใช่
เพชรเกษม
เพชรเกษมหกสิบห้า
เคยเคยขับรถผ่าน
ถูกนั่นอาจารย์ก็เคยไปมาแล้วก็มีการสัมมนาทุกศาสนาผู้นำศาสนาต่างๆแล้วเราเราก็จะหาข้อมูลกันว่าจะช่วยเหลือสังคมกันยังไงช่วยช่วยเหลือเรื่องเพศภัยอาถรรพ์แบบไหนทุกศาสนาเขาจะมีความเห็นออกมาแต่ละแต่ละที่แต่ละที่ว่าเราจะทำกันแบบไหน
เออ
รวมกันอยู่ที่สำนักปู่สวรรค์นี่เลยเหรอครับ
ใช่
อื
จะรวมกันอยู่ที่นั่นเราจะมีการสัมมนาแล้วก็ให้ข้อมูลแล้วก็จะแนะนำให้สังคมได้สวดมนต์ภาวนา
ม
นะ
อ๋อเอสำนักนี้ที่เป็นเจ้าของโครงการสวนมนต์เฉลิมพระเกียรติใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องของ
อ้าวแล้ว โดยทั่วไปเราจะนะโมตัสสะหรือชินบัญชรแล้วศาสนาอื่นอ่ะพวกมุสลิม
ฮินดู
อิสลามคริสต์ฮินดูมารวมกันได้ไหมฮะ
รวมรวมรวม
ถ้าเขาจะสวดกับเราได้เหรอ
สวดเขาก็สวดของเขาไง
อ๋
เขาก็
อ๋อ
อ
จะสวดของเขาแล้วก็ ผลสรุป มันก็คือจุดหมายเดียวกัน
เออจุดหมายนี่แหละ
ก็คือขอพรพระเจ้าขอพรพระเจ้าให้คุ้มครองพวกเรา ให้ความอยู่เย็นเป็นสุขกับพวกเราทุกคน
น่าสนใจนะตรงนี้
คือจดหมายเดียวกันหมดแต่ยกเว้นการเดินทาง
นะ จุดหมายเดียวกัน
คนอ่านบางคนอาจจะขี่ม้าไปไปทางเรือไปทางรถอะไรแ
อืม
เพราะว่า
ต่จุดหมายเดียวกันหมด
อือฮึ
จุดหมายเดียว
เพราะว่าที่เราจะเห็นในสงครามศาสนาความแตกแยกศาสนาแต่ที่นี่รวมกันหมด
รวมกันหมด
เออน่าสนใจ
เออแล้ว
แตกแยกมาจากไหน
ก็อย่างมนุษย์นี่กันเองเนี่ย
อ่าใช่
มนุษย์นี่กันเองนะฮะ
ศาสนาไม่แตกหรอกมนุษย์
การแตกแยกใช่เทพเจ้านี่ท่านจะมีอุดมการณ์เหมือนกันเทพเจ้าจะรักษาวกท่าน
อ่ามนุษย์เนี่ยแหละครับ
ทุกผู้ทุกนามที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้แต่กฎเกณฑ์ต่างๆที่มนุษย์น่ะ
อ๋อ
จะมีกิเลสตัณหาความมันแล้วก็เขียนกันขึ้นมาเองทั้งนั้น
สงคราม
อ๋อ
นะ
ครูเสดสองร้อยปีไม่เลิก
นะ
ครับผมแล้ว
เห็นไหม
เอ้ผมขอขอถามสักปัญหาได้ไหมเพราะว่า
มาได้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  เสร็จปัญหาอะไรตุ้ย
เอาปัญหาเดียวพอ
ถามมาเลยถามมาเลยซักมาให้พอ
อาจารย์ธารารินเนี่ยชื่ออาจารย์
อ่า อ่า
แต่ว่าแดนดินฮิมาลายาเนี่ยมันอยู่ที่ไหนครับ
มันอยู่ไหน
ใช่หิมาลัยเปล่าพวกอินเดียนู่นน่ะ
เออ
มันคืออะไรครับอาจารย์
ก็ก็คงจะใช่ละมั้งก็ลงตัวอยู่แล้วไง
มันคืออะไรฮะแดนดินฮิมาลาย
แดนดินหิมาลียาก็คือ
เป็นแดนดินของอะไรครับ
ตามครูบาอาจารย์บอกกล่าวก็เป็นที่จุดศูนย์รวมของอิทธิฤทธิอภินิหารของโลก
ที่นั่นนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
เหมือนเขาไกรลาสที่พระศิวะอยู่ไหมครับอย่างนี้
ใช่ เขาไกรลาสเคยไปไหมยัง
ยังฮะ
อยากจะไปอยู่
อยากไปต้องเรียนสัจธรรมให้จบก่อน
โอ้โห
เพราะตอนนี้พวกคุณยังเรียนกันไม่จบ
ถ้าเผื่อจะไปนะ
ยังอ่อนแอกันอยู่
ถ้าเผื่อจะไปนะครับผมรักษาเก้าก่อน <laughs> การเดินทางลำบาก
ยัง ยังพ่ายแพ้ต่อสิ่งแวดล้อมอยู่
ฮะ อาจารย์ฮะแล้วเมื่อกี้อาจารย์มีเรื่องเกี่ยวกับรักษาคนได้วันไหนอาจารย์จะเปิดตัวฮะเมื่อไหร่จะเปิดตัวที
อือหือ
เปิดสำนัก
เปิดเอ่อเปิดได้ที่นะอาจารย์
เปิดสำนักงาน
ตอนนี้อาจารย์
ช่วย
ใครๆ
มีบาง
ประชาชน
คนไข้จะได้
มีบางสิ่งบางอย่างที่จะประสานงานให้ลงตัวจุดแรกที่เราจะเริ่มงาน
ครับ
อะไรครับ
ตามครูบาอาจารย์กล่าว
อ๋อว่าไงครับอาจารย์
มันเป็นรหัส
เป็นรหัส
รหัสของอาจารย์เองนะที่รับปากจากครูบาอาจารย์มารหัสตัวนี้อาจารย์จะต้อง ประกบให้ได้
ตอนนี้ยังไม่รู้ดิ
รู้แล้ว
รู้แล้วอ้าวแล้ว
รหัสอะไรเอ่ย
แล้วพวกผมจะไปรักษากันวันไหน
เดี๋ยวจะบอกเอง
อ๋อเดี๋ยวบอกกับท่านผู้ชมด้วย
เดี๋ยวจะบอก ใช่เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
เกิดคนไหนมีโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมมีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยายอะไรอย่างเงี้ย
แต่ด้วยความศรัทธานะ
ต้องความศรัทธาก่อน
ใครจะมาหาเราด้วยความศรัทธาในพระเจ้าด้วยความศรัทธาในองค์เทพเจ้า
องค์เทพเจ้า
นะแล้วถ้าหายคุณหายแล้วคุณต้องเป็นคนดีของสังคม
คุณตุ๋ยยากเลยเป็นยาก
นะ ถ้าคุณไม่ทำตามกฎเกณฑ์นี้เราทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ต่อต่อต้องเป็นคนดีของสังคมใช่ไหมคุณตุ๋ย
เราทำไม่ได้เราทำไม่ได้
ค่ารักษาโดยแลกแลกด้วยสัจธรรมเลยครับ
แล้วตกลงจะเปิดเปิดเมื่อไหร่ครับ
เอออาจารย์เนี่ย มันก็กินเวลาเดี๋ยวอาจารย์ต้องบินไปเยอรมันอีกอะ
ครับ
ไปไปมามาอยู่
นั่นแหละยังไงก็ต้องช่วย
ไปมามา
ผู้ที่ป่วยเจ็บด้วยนะ
เอารหัสล่าสุดรหัสล่าสุดคืออะไรครับอาจารย์
รหัสล่าสุดบอกได้ไหมฮะ
บอกไม่ได้
อ่าเห็นไหมเขาบัตรรหัสรหัสบอกไม่ได้
อ้าว
ก็รหัสลับถ้าบอกก็ไม่รับสิครับ
แล้ว
ใช่ถูกต้อง
เออ อาจารย์แล้วเพลงเนี่ยอาจารย์เขียนได้ไงเนี่ยเพลงนี้ยาวที่สุดในโลกเนี่ยพอพอพอ
ถูกต้อง
ไม่มีไม่มีสร้อยไม่มีซ้ำกลับไปเลย
กับเด เออ กับเดอะอีเกิลนะพอๆกันเลย
คนนี้น่า
ไม่มีสร้อยเลย
ไม่มี
น่าลงกินเนสบุ๊กได้เลยนะ
ลองกินนินมุกเลย
ว่าเป็นบทเพลงที่ยาวที่สุดในโลก
เพลงสิบเอ็ดนาทีสิบสองนาทีเนี่ยไม่มีใครอะมี
มี
วะ
ของศาสนาฮินดูของพราหมณ์ฮินดูก็มีก็มี
ไม่ใช่ไม่ใช่ ของของอาจารย์มาเพลงอะไรเนี่ย
ก็นี่มันเป็นเพลงสวดนะฮะอันนี้เป็น
เออ
ก็มันก็แบบมาแบบ
เป็นสวด แต่นี่เป็นเพลงเป็นมนต์เพลง
จะพูดอย่างนั้นก็ได้มันจะมีคาถาอยู่แต่ละเพลงละเพลง
อาจารย์เขียนยังไงอาจารย์
เอาก็หลับตาเขียนก็บอกแล้วไงอาทิตย์ที่แล้วเออจันทร์ที่แล้วก็ยังบอกอยู่ว่าหลับตาเขียน
ไม่ใช่หลับตาเขียนอยู่สมาธิเขียนอยู่แต่มันสร้อยใจไม่มีมีแต่เหมือนแหล่เลย
สมาธิใช่ เอาก็ไปแบบแหล่ไง
เห็นยาวไปเลย
เป็นมนตราไปเลย
จะไปเอาสร้อยมาใส่ทำไมเราไม่ได้ทำเล่นๆเราความเป็นจริง
ไม่ผมใส่สร้อยนี่อยู่
สายลม
สร้อยหมายถึงว่าร้องซ้ำแต่เกิด
ความเป็นจริงถ้าเราสร้อย
อ๋อ
ถ้าเราสร้อยมาใส่มันก็กินเวลานานเข้าไปอีก
ครับผม
ร้องซ้ำจุดเดิม
นะไม่ใช่แบบน้ำเน่านะเราทำด้วยสัจธรรมเราทำด้วยความเป็นจริงทุกคำเขียนทุกคำร้องเป็นเนื้อหาสาระขององค์เทพเจ้าที่ให้เรามา เขียนมาบอกทุกคนมาเตือนทุกคนว่าสังคมเวลานี้เป็นยังไงเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไงนะ
จำไว้นะตุ๋ย
ถ้าทุกคนได้ฟังแล้วเนี่ยฟังต้องใช้ปัญญาด้วยคิดด้วยไม่ใช่ฟังแล้วเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
เห็นไหม
แบบ ทั่วๆไปที่เขาเขียนเขาทำกันไอ้นั้นไอ้นั้นเราไม่ยุ่งด้วย
เราไม่ได้ฟังเอาพ่อฟังเอาเพลินฟังเอา
แล้วแผ่น
ใช่
สาระ
ฟังสาระอ้อนวอน
ให้เกิดปัญญา
แล้
อ้อนวอน
ฟังให้เกิดปัญญา
วจะจำหน่ายยังแผ่นเนี้ย
เออ
แผ่น
แบบนี้เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ รหัสลับก็เร็วๆนี้
เห็นเร็วเร็วมาหลายจันแล้ว
เห็นเร็วกว่าอาจารย์แล้วอาจารย์อาจารย์แต่งเลย
อาจารย์คนเดียวฟังก่อน
มันเหลือสองเพลงเนี่ย
อาจารย์คนเดียวนะ
อ่า
พวกคุณทำอะไรกันอยู่คณะเจ็ดโลกปฏิหาร
เอา
บอกได้
เออ
อาจารย์ทำคนเดียว
บอกได้อย่าเคลียร์
นะ
เอาโถอาจารย์
แล้ววันวันหนึ่งเคยถามอาจารย์ไหม
เอา
อาจารย์ทำอะไรวันนี้งานนั้นไปถึงไหนแล้วพวกคุณทำอะไรกันอยู่
อาจารย์ อาจารย์นี่
นี่ฉะนั้นไม่ต้องถามเลยคำนี้
ตกลงตกลงเรื่องเกี่ยวกับ
อ่าฮะ
ท่านท่านผู้ชมครับคือเราเนี่ยนะฮะบอกกันก่อน
เอาเงียบเลยเงียบเลย
รายการสดไม่มีเตรียม
รายการสดๆไม่มีเตรียมนะครับ
เถียงได้เลยว่าเลยนะซักมา
นะครับว่าเล่นกันได้คือ
ซักมาเลย
ทั้งสี่ท่านเนี่ยทั้งอาจารย์และผมสามคนเนี่ย
ครับ
เปรียบเสมือน คุณ Tararin เนี่ย เป็นอาจารย์เราแล้วมาร่วมรายการเราเห็นเขาเรียกคุณภาพของอาจารย์
ครับผม
นะสิ่งที่ไม่เคยไปเราก็ได้ไป
เห็นไหม
เห็นไหม
ก็ต้องมีหลายรสรายการนี้มีหลายรส
ครับผม
ตอนแรกมีวิชาการ
อ่า
มีความรู้มีขำ
อ่า อ่า
มีเครียดแต่ตอนนี้เริ่มเครียด
เดี๋ยวก่อนนิดนึงถ้าเกิดขายออกไปแล้วรายได้อาจารย์จะเอาไปทำอะไร
เออรายได้
อาจารย์บอกว่าไม่เอาเงินแต่ทีนี้ เวลาเข้ามา
เกิดเงินเข้ามาเกิดบางคนสนใจเป็น
ขายแข่งเพลงเข้ามารายได้ อ๋อเออ
เอา
สมาชิกอ่ะ
ใช่
แจ้งจุดประสงค์นะครับจุด
กองทุนมหาบุญอุ้มโลกท่านครูบาอาจารย์
อ่า ครับ
มูลนิธิไหนไปเข้ามูลนิธิไหนที่ไหนอาจารย์
เพื่อจะช่วยเหลือสังคมชาวโลก
ครับผมอ๋อ
ครับ
ไปทั่วโลก
ไปทั่วโลก
ใช่
อ๋อ
ชื่ออาจารย์เนี่ยคือจะไปทุกประเทศแล้วแหละ
ไม่ใช่ยูนิเซฟไม่ใช่กาชาดไม่ใช่
ทุกที่ที่มีสังคมที่คนยากคนจนหรือว่าเด็กกำพร้าคนชราที่
นี่
ที่ขอมา
ใช่เราจะช่วยเหลือไปทุกที่
นี่เขาเรียกกลุ่มกองทุน <coughs> มหาบุญอุ้มโลก
ใช่
ครับผม
นี่อาจารย์ก็บอก
ใช่ใช่แต่ว่าหมายถึงว่าบางทีเราจะคิดถึงการทำบุญว่าเข้ามูลนิธิยูนิเซฟมูลนิธิสภากาชาดมูลนิธินู้นนี่บางคนเขาจำกัดเข้ามูลนิธิตัวเองไง
แต่นี่รอบโลก
อันนี้ผมขออะไรอย่างหนึ่งคือว่ากลุ่มกองทุนตรงนี้มันบางอยู่ทุกวันนี้
อ่า อ่า
ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราเป็นอีกสักกลุ่มหนึ่งเนี่ยเพื่อให้มันมีหนาขึ้นเนี่ยผมว่า
อยากหาสมาชิกด้วย
ผมอยากวิหารมีสมาชิกอยู่นี้
มาสมาชิกนะครับ
มีฐานให้มั่นคงขึ้น
ครับผมทุกกลุ่มอะบาง
ก็ท่านผู้ชมเป็นสมาชิกได้
ตอนนี้บางมั่ว
บางมาก
คนที่มีเจตนามีจุดประสงค์นี่อย่างท่านอาจารย์เนี่ยตอนนี้
ฮะ
เหลือน้อย
อุดมการณ์มุ่งมั่นอย่างอาจารย์นี่ไม่ได้คิดเพื่อเพื่อตัวเองไม่ได้คิดว่า
อุดมการณ์น้อย
เพื่อใครๆคิดเพื่อทุกๆคนชาวโลกที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้อาจารย์ มีความ ครั้งหนึ่ง
อ่า
นะ
ครับ
อาจารย์เคยไปที่กัมพูชา อาจารย์ไปเห็นเด็กกำพร้ากลุ่มนั้น
ครับ
นะอาจารย์เนี่ยก้มลงกราบผืนดิน
อ๋อ
ถ้าข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ข้าแต่พระพระธรณีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ อาจารย์จะกลับมาช่วยเหลือเด็กพวกนี้ให้ได้
โอ้โหแรงกล้า
นะ ด้วยจิตอันนั้นมันฝังอยู่ในหัวเด็กกำพร้าน่าสงสารมากและประเทศอินเดียอีกอย่างหนึ่ง วันวันหนึ่งมีเด็กตายไปเท่าไหร่
ครับ
ใช่ไหม
ขาดอาหาร
ข้างถนนแล้วทุกคนที่ไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างแต่ก่อแต่อิฐซื้อแต่ปูนสร้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปล่อยให้คนยากคนจนนอนอยู่ละเลี่ยละลาดมันน่าเวทนาแค่ไหนล่ะคุณ
ครับอ๋อ นี่อาจารย์จะเริ่มทำกองทุน
ใช่ไหม
เคย
แล้ววอนให้เป็นสมาชิกกันได้
อือฮึ
ครับ
นะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยเราจะมีเขาเรียกลูกโลกมหัศจรรย์
อือฮึ
หรือลูกโลกปาฏิหาริย์ จะสร้างให้ทุกอย่างมันสมดุลกัน นะครับคนไหนแฝงรูปโลกแล้วจะสมดุลชีวิตจะเริ่มสมดุล
ก็อยากฝากประชาสัมพันธ์ท่านผู้ชมด้วยว่า
อ่า
รายการเราก็เป็นรายการอีกรายการหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมเป็นรายการที่แบบควรสนับสนุนและสร้างสรรค์อยากให้พวกเราเนี่ยหรือกลุ่มแบบพวกเราเนี่ยอยากให้เยอะเยอะกว่านี้หน่อย
ครับ อ่า เยอะหน่อยมาเป็นสมาชิก
ใช่
อยากให้รวมตัวกันเยอะๆหน่อย
กัน
ทุกวันนี้เราก็เยอะอยู่แล้วนะเราก็เข้าไปหลายๆกลุ่ม
ไม่
นี่ฮะฮะ
อยู่
ประเทศไทยเอา
แต่เรา
สังคมสังคมทั่วไป
ท่านผู้ชมนี่
สังคม
ครับ
เอาท่านผู้ชมมาเลยครับ
อยาก
อ้าวก็
นะฮะ
นะฮะ
ได้เลยถ้าจะให้อาจารย์ธารารินช่วยเหลืออะไรก็บอกนะคะ
ตามเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยว
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์สำนักงานอยู่ที่ไหนคุณตุ๋ยคุณเล็ก
ฮะ ครับผม
ลองดูซิสำนักงานเรา
ครับผมเดี๋ยวเขาขึ้นหน้าจอให้
อ่าใช่ไหมใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามา
เราเราเบรกกันไหม
เบรกกันนิดนึงหมายกันกำลังมาอาจารย์เดี๋ยว
เดี๋ยวเรา
จิบน้ำชาหน่อย
น้ำชา
ไม่ <laughs> ครับ
ครับเดี๋ยวมาพบกันอีกสักช่วงหนึ่งนะครับ
อ่า
ช่วงหน้า เพลงช่วงสอง